นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นำจุรินทร์ออนทัวร์พิจิตรไปร่วมงานเพื่อแสดงความยินดีกับนายไพฑูรย์แก้วทองอดีตสสจังหวัดพิจิตรอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้รับเกียรติเป็นราษฎรอาวุโสเมืองพิจิตรและร่วมกันอวยพรวันเกิดครบ แปดสิบหก ปีพร้อมเปิดตัวผู้สมัครสสภาคเหนือพรรคประชาธิปัตย์ที่ท่าข้าววังทรายพูนอำเภอวังทรายพูนจังหวัดพิจิตรนายจุรินทร์กล่าวว่ามั่นใจในตัวผู้สมัครสสของพรรคทั้งสองด้านทางด้านตัวบุคคลที่ลงสมัครและนโยบายที่ได้เตรียมไว้สำหรับพี่น้องชาวพิจิตรสำหรับตัวบุคคลขณะนี้เราได้ครบทั้งสามเขตแล้วประกอบด้วยพลโทฉลวยแย้มโพชัยนายวรวุฒิแก้วทองและดรมานพเกตเมฆเที่ยวหน้าพิจิตรมีสามเขตโดยมีท่านไพฑูรย์แก้วทองรองหัวหน้าพรรคภาคเหนือนายนราพัฒน์แก้วทองจะเป็นกำลังหลักผู้สื่อข่าวถามว่าจังหวัดพิจิตรเป็นพื้นที่เป้าหมายของภาคเหนือหรือไม่หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์กล่าวว่าต้องถือเป็นหนึ่งในพื้นที่เป้าหมายเพราะประชาธิปัตย์เคยได้ยกทีมมาแล้วในจังหวัดพิจิตรหลายครั้งหลายสมัยและเคยมีรัฐมนตรีมาแล้วหลายท่านในช่วงเวลาที่ผ่านมาเราก็หวังว่าแม้คราวที่แล้วจะไม่ได้รับเลือกตั้งเลยอาจจะเกิดเพราะอุบัติเหตุทางการเมืองที่เกิดขึ้นในหลายจังหวัดแต่เที่ยวหน้าโอกาสของเราก็มีไม่ใช่ไม่มีเราถือว่าจังหวัดพิจิตรเป็นจังหวัดเป้าหมายจังหวัดหนึ่งในภาคเหนือของประชาธิปัตย์โดยเฉพาะมีกำลังหลักอย่างท่านไพฑูรย์และนายนราพัฒน์ก็ทำให้เกิดความมั่นใจมากขึ้นการลงพื้นที่วันนี้ได้รับการต้อนรับดีและหลายจังหวัดก็มีลักษณะใกล้เคียงกันแตกต่างจากช่วงต้นๆและการเลือกตั้งใหม่ตอนนี้ในหลายพื้นที่มีหลายภาคหลายจังหวัดเสียงตอบรับประชาธิปัตย์ดีขึ้นมากพิจิตรก็เป็นหนึ่งในนั้นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์กล่าวเมื่อถามว่าตั้งเป้าจำนวนสสในภาคเหนือไว้อย่างไรนายจุรินทร์กล่าวว่าไม่ขอเรียนว่าจะกี่ที่แต่คราวที่แล้วเราลดลงมาเหลือที่เดียวแต่เที่ยวหน้ายังไงก็ต้องได้แล้วก็ไม่น้อยหรอกแต่เป็นกอบเป็นกำก็แล้วกันสำหรับจังหวัดในพื้นที่ภาคเหนือเราก็เตรียมการไว้แล้วก็อดีตผู้สมัครสสของเราในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วก็ยังอยู่กันครบทีม